สวัสดีค่ะโค้ชวีนานะคะ วันนี้พยายามลองแต่งลุคที่แบบว่าดูแปลกตาไปนิดนึงนะสำหรับต้อนรับปีวอกนะคะ วันนี้อยากจะมาชวนพวกเราสำหรับคลาสที่กำลังใกล้จะถึงแล้วนะคะ คือคลาสแต่งตัวตามราศีหลายๆคนอาจจะมีคำถามเนาะเวลาที่ เราแต่งตัวอาจจะมีบางคนทักเอ้ยวันนี้อย่าใส่สีนี้นะคะ วันนั้นต้องเป็นสีนู้น หรือว่าถ้าเกิดว่าคนดวงปีนี้อย่าใส่สีนั้นนะคะ ทองกับเงินหรือสีดำหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันแบบเป็นคำถามที่โค้ชเชื่อว่าหลายคนก็รู้สึกว่าแบบแล้วตกลงฉันจะเอายังไงดีนะคะ โค้ชเองก็รู้สึกว่าเวลาที่เราทำงานเนี่ยความเก่งอย่างเดียวสมัยก่อนเชื่อนะว่าเก่งอย่างเดียวนะมันรอดนะแต่ตอนนี้จะบอกว่าเริ่มรู้สึกแล้วว่าถ้าเก่งแล้วบวกเฮงเนี่ยจริงๆมันจะเจ๋งที่สุดนะคะ หลายคนทำงานเก่งนะคะ รู้สึกว่ามุ่งเรื่องของความเก่งภายใน แต่โค้ชจะบอกว่ามันใช้เวลานานเราลองดูตัวเองสิคะว่าเราอยู่ในตำแหน่งเดิมเนี่ยมากี่ปีแล้วนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเอาความเฮงคือเอาเรื่องของชะตาราศีเอาเรื่องของสีเอาเรื่องของอะไรบางอย่างที่มัน เหนือความสามารถของเราเอามาช่วยอะค่ะ เราลองคิดดูว่าชีวิตเราจะเป็นยังไงนะคะ งั้นโค้ชก็เลยจัดคลาสแต่งตัว ตามราศีหรือ Dressing Style for your zodiac ขึ้นมานะคะโค้ชเชิญต้องบอกว่าปรมาจารย์กูรูตักมอคนหนึ่งที่แบบแซ่บมากๆคืออาจารย์เมย์นะคะ อาจารย์เมย์เก่งมากๆเรื่องของ ศาสตร์พวกนี้นะคะ โค้ชอยากจะบอกว่าเวลาที่เชิญอยากจะเชิญ the best ของเมืองไทย แล้วก็โชคดีมากที่คลาสนี้อาจารย์เมย์รับปากแล้วจะมาช่วยโค้ชสำหรับเรื่องของทำยังไงให้เราได้รู้ได้เข้าใจนะคะ เรื่องของปีนี้ทำไงให้เราสำเร็จทำไงให้เราเฮงนะคะ แล้วก็ ถ้าเราเฮงแล้วเนี่ยโค้ชเชื่อว่าความเก่งภายในมันจะมีโอกาสได้แสดงนะคะ พอเรารู้เรื่องของความเฮงเสร็จแล้วเนี่ยทำยังไงให้เรารู้เรื่องของสไตล์การแต่งตัวนะคะ แต่งตัวแบบไหนดีสำหรับแต่ละรูปร่างนะคะ สไตล์เราเป็นยังไง สีที่เราควรจะใช้เป็นยังไง เครื่องประดับเราเป็นยังไง แล้วก็คลาสนี้พิเศษคือเตรียมชุดมาได้คนละ2ชุดนะคะ โค้ชจะช่วย coaching ให้ ซึ่งโค้ชจะบอกว่าการทำแบบนี้นะมูลค่ามหาศาล แล้วก็อยากจะฝากข่าวนิดนึงสำหรับคนที่สนใจและอยากจะเรียนคลาส Dress for Success คลาสนี้ก็คือ Dress for Success นะคะ แต่งภาพลักษณ์เงินล้านนั่นเอง แต่ตอนนี้โค้ชจะบอกว่า คลาสนี้จะเป็นคลาสสุดท้ายที่โค้ชจะจัดสำหรับ Dress for Success เนื่องจากว่าปีนี้เนี่ยตารางโค้ชแน่นสุดๆนะ แล้วก็มีคลาสใหญ่ Certify หลายคลาส ฉะนั้นคลาสนี้จะเป็นคลาสเปิดที่เป็น Public รับคนที่ ทั่วๆไปนะคะ ที่สนใจคลาสนี้เข้ามาเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจคลาสนี้จะเป็นคลาสที่เราจะ คือถ้าเกิดสนใจให้รีบลงอย่างนี้ละกันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดพอผ่านคลาส รอบนี้ไปแล้วโค้ชก็จะไม่เปิดอีก ฉะนั้นเนี่ยโอกาสนี้คือโอกาสที่ดีโอกาสสุดท้าย แล้วก็ยิ่งมีอาจารย์เมย์เข้ามาคลาสนี้ยิ่งน่าสนใจมากๆเลยนะคะ ราคาของคลาสนะคะคือ 9,999 บาทนะคะ พิเศษสุดๆสำหรับโบนัสนะคะ ทิ้งท้ายด้วยรับต้นปีและบวกทิ้งท้ายของคลาสนะคะ เหลือ 6,999 บาทนะคะ คลาสนี้โค้ชมองว่าถ้าใครที่สนใจเรื่องของการแต่งตัวอย่าปล่อยให้คลาสนี้ผ่านไปนะคะ แล้วยิ่งมีโอกาสได้ coaching กับโค้ชด้วยก็จะบอกว่ามูลค่าของคลาสนี้แบบดู สำหรับ 2 กูรูระดับเทพของเมืองไทยเนี่ยราคาถูกมากๆเลยนะคะ วันเสาร์ที่ 30 มกราคมนะคะ โรงแรม Jasmine City สุขุมวิท23 ค่ะนะคะ แล้วก็เราพบกันใครที่ ได้เรียนคลาสนี้ก็จะบอกเลยว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป แล้วคุณจะรู้สึกว่าแบบมันนอกจากเรื่องของการแต่งตัวนอกจากเรื่องความเก่งความเฮงแล้ว เราจะรักตัวเองมากขึ้น เราจะได้ energy จากคลาสนี้เข้าไป งั้นใครที่ตอนนี้กำลังเหี่ยวๆ down ๆรีบมาเลยนะคะ แล้วเจอกันคลาสนี้คนแน่นแน่ๆแล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย